นะครับในขณะที่ทางท่านประธานในพิธีกำลังประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็นำเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้น้อมจิตน้อมใจประนมมือโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ครับ จับไปครับ เตรียมตัวกราบพร้อมกันครับกราบ กราบคำบูชาพระรัตนตรัยครับ อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทันทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสระเย
สาธุ สาธุสาธุโอกาสะโอกาสะสุขันจะสิรัญจะสัทธรรมเทสนังอปฏิปตังปฏิคันหานังอวุติสามิ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
เอาปากกาตัวเครื่องเสียง ไปเลยทุกคนท่านท่านเครื่องเสียงกัน เดี๋ยวท่านเครื่องวางเดี๋ยวเครื่องเสียงท่านเนี่ย ทำหน้าที่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของชาวบ้านคูขาดพร้อมด้วยชาวบ้านใกล้เรือนเคียง ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่ พระอธิการจันทาจันทสีโลเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สา ธุ
อ่ะยกบาตรยกว่าเขาเริ่มเอาบาตรมาถวายสังฆทานเอาบาตรชุดหนึ่ง มีกับขนมมีหวานเอามาที่เขาที่เนี้ยเอาบาตรหนึ่ง
เอาเด้อบาทนี่
เอาเขามา
ถวายเลย ถวายอาจารย์ให้ต้นเงิน
เอา
เอาไปเลย
ยกให้ครับ เอาพระเขาเบิดกับครบหลอกพระเขาเอามันครบกับมาบาทเนาะ ตั้งใจถวายสังฆทานบัด เอา เอาพ่อผมบอกพ่อผมพนักงานลงเด้อ เออบอก
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่ ม่วนได้ม่วนได้
เอา
ยังตัวหนึ่งก่อน
เอา
คือบอกว่าบริการแย่อยู่
เอาเอาแยกจังอันนั้น
เออยังเทียบก็ได้
พาดไปก่อน
เอาผ้ากับไม้เพื่อนได้ไว้เพื่อนว่า
พาดแค่คนเอา
ผ้าที่แท่งโค้งแท่งกล้วย เออเออ
เอาแล้วแล้วบาทมา เอาท่านเรื่องบาท แล้วหลวงพ่อ
แล้ว
เอาไว้ไปแล้วกัน
เจ้า
จากไปกับการถวายสังฆทาน อุทิศส่วนบุญส่วนบุญสุกุศล หาปียชนหาผู้ที่ล่วงลับไป
รายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วาทาติอาย วัณโณ สุขัง พลัง กาเลตทันติสปัญญา วัฏัญโย วิตมาจล กาเลนะทินังอริเยสุอุจุเตสุตาเทสุวิปัสสนมนาตาสวิปุลาโหติทักขินาเยตาตาอนุโมทันติมายาวาจังกโรติวานาเตนะทักขินาโอนาเต ปุญญาสภาคิโนตัสมาตเตอปติปานาจิตโตยาตตินางมหาปรังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิตาโหติปานินันติอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตวตุ มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตชยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันติวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอมราชิตปัลลเกสีเสปดาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนางอาคาปโตปโมทาติสุนากตังสุมังคลังสุภาปตังสุ มิตังสุขโนสุโม เยตังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา ขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัต วานาระปันตเต ปะทะกิเนชยันโตโพ ยามุเลสกยานา